ดวงราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่านี่เป็นการอ่านดวงทั้งราศี เพราะฉะนั้นจะไม่ตรงกับทุกคนทั้งหมดนะคะ หากท่านสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ที่ลิงก์สื่อโซเชียลที่เขียนไว้ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอ หรือในคอมเมนต์ใต้คลิปคำถามละ 93 บาทเท่านั้นไม่เร่งเวลาทุกอย่างพูดคุยกันได้ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ก่อนอื่นเรามาดูดวงทั่วไปกันก่อน เดือนนี้ค่อนข้างจะมีความสุขกับการเดินทาง หากคุณวางแผนที่จะท่องเที่ยวไปกับครอบครัว ไปกับคนรักหรือไปกับแฟนของคุณคุณจะมีความสุขมากๆ คุณคงจะเก็บเงินไว้ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรแล้ว และรอโอกาสนี้มานานที่จะได้เดินทางไปด้วยกัน บางท่านอาจจะต้องลางานใช้วันหยุดที่คุณมีเพื่อจะได้ไปด้วยกันภายในเดือนนี้ เดือนนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องผู้ร่วมงาน หรือคนข้างบ้านของคุณเอาไว้ให้ดี เพราะเขามีเกณฑ์จะนำพาเรื่องเดือดร้อนมาสู่คุณได้ จะเป็นเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับคำพูดหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ อาจเป็นการเอาของไปแล้วไม่ยอมคืนสักทีจนคุณต้องไปตาม พอตามไปจะเอาคืนผลปรากฏว่าของที่คุณให้ยืมไปนั้นมันพังเสียหายบุบสลายไปแล้ว ดังนั้นถ้าดวงเป็นแบบนี้แนะนำว่า อย่าให้ใครยืมของใช้ในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดเล็กน้อยขนาดไหนก็ห้ามขอยืมกัน ปัญหามันจะได้ไม่เกิดขึ้น เรื่องบ้าน บริเวณข้างบ้านฝั่งขวามือระมัดระวังความร้อนจากเปลวไฟ อาจเกิดอัคคีภัยขึ้นถ้าอะไรที่เป็นเชื้อเพลิงได้ต้องเอามันออก อาจมีเด็กไปเล่นจุดไฟบริเวณนั้น เรื่องรถ รถอะไรที่ไม่จำเป็นบริเวณด้านหลังของรถต้องเอามันออกนะคะ เดือนนี้อย่าขับจี้ท้ายคันข้างหน้ามากมีเกณฑ์จะเบรกไม่อยู่ ถ้าคันข้างหน้าเบรกกระทันหันมันจะเกิดอุบัติเหตุได้ ดวงสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้ระมัดระวังการเป็นแผลในช่องปาก อาการร้อนใน ต้องกินน้ำเยอะๆอยู่สักหน่อยนะคะ เสริมดวง เน้นทำบุญบริจาคเงินให้เป็นค่าอาหารกลางวันเด็ก คุณลองดูว่าที่ไหนที่สามารถสมทบเงินเป็นค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กๆได้ ลองค้นดูในออนไลน์ก่อนก็ได้ พอเจอแล้วค่อยทำการโอนเงินทำบุญเข้าบัญชีสถานที่นั้นๆโดยตรง ไม่เอาแบบรับผ่านบัญชีคนกลางให้ทำโดยตรงไปได้เลย และทำบุญเท่าที่เราทำไหวและไม่เบียดเบียนตัวเองทำสัก100 บาทก็ยังได้ ผลบุญตรงนี้จะส่งเสริมให้ศัตรูหมู่มารของคุณแพ้ภัยตัวเอง การงานที่ติดขัดจะราบรื่นเจ้านายจะเข้าข้างคุณหากมีสิ่งใดที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณ ดวงการเงิน การเงินเดือนนี้ยังพอไปได้แบบเรื่อยๆ แต่ระมัดระวังอย่าให้ใครยืมเงินเพราะยืมแล้วจะไม่ได้คืน และจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณเองด้วยในภายหลัง เพราะฉะนั้นเดือนนี้ห้ามให้ใครยืมเงินเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ดวงการงาน การงานโดดเด่นในช่วงต้นเดือนมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนสถานที่ทำงาน กลางเดือนระมัดระวังเรื่องเอกสารต่างๆมันจะไม่เรียบร้อย ต้องแก้ไขให้มันถูกต้องก่อนที่จะไปส่งให้กับผู้มีอำนาจต้องตรวจเช็คให้ดีก่อน ปลายเดือนมีเกณฑ์ย้ายหรือสับเปลี่ยนงานอีกครั้ง ต่อไปเรื่องอาชีพเสริม อาชีพเสริมที่สามารถทำได้สำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ ได้แก่การขายอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่มันเหมาะสมกับแต่ละอาชีพที่เราต้องการจะขาย เช่นอาจขายปากกาสมุดดินสอให้กับบรรดาเด็กนักเรียน ขายเครื่องมือทางการช่างหรือขายอุปกรณ์อื่นๆตามแต่กลุ่มเป้าหมายที่เราจะทำ แล้วก็ขายน้ำแก้วใหญ่ๆแต่ราคาไม่แพงคุ้มแบบจุใจกำไรน้อยหน่อยแต่จะมีคนหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย พอมารวมกันเยอะๆก็จะเป็นกำไรที่เยอะอยู่พอสมควร และอาชีพดูแลผู้อื่นดูแลผู้สูงอายุยังไปได้อยู่เรื่อยๆค่ะ การเรียนสำหรับเดือนตุลาคมคงจะปิดเทอมกันแล้ว งั้นเรามาดูกันว่าช่วงปิดเทอมจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับนักเรียนม.ต้น น้องม.1 ต้องช่วยพ่อแม่ทำงานแบ่งเบาภาระและค่าใช้จ่ายภายในบ้าน น้องเป็นคนเก่งและคนฉลาดแถมยังเป็นเด็กดีอีกด้วยนะจ๊ะ น้องม.2 จะมีคนมารักมาชอบพอที่อายุมากกว่าค่อนข้างจะหลายปีอยู่สักหน่อย แต่น้องคงไม่ชอบเขาเท่าไหร่ เดือนนี้จะมีแต่คนเข้ามาจีบน้องหลายคน แต่คงยังไม่ตอบรับใครแบบจริงจัง น้องม.3 มีเกณฑ์ได้รับเงินจากญาติผู้ใหญ่และเป็นเงินที่เยอะอยู่พอสมควร ได้มาแล้วคงจะเอาไปซื้อของที่น้องอยากได้ โดยเฉพาะพวกโทรศัพท์หรือทรัพย์อื่นๆที่สามารถพกพาไปไหนก็ได้ น้องม.4 คงจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนส่วนใหญ่วิถีชีวิตจะยังคงเหมือนเดิม อาจมีเพื่อนมาเยี่ยมหรือมาเที่ยวที่บ้าน หรือคนที่อายุน้อยกว่ามาหาที่บ้าน น้องม.5 มีเกณฑ์เดินทางไปหาใครสักคนที่อยู่ห่างไกลกันออกไป ที่น้องไปหาเขาก็เพราะน้องคิดถึงเขาเดือนนี้คงจะได้เจอกันแล้ว น้องม.6 อาจมีญาติมาเที่ยวที่บ้านพร้อมนำเงินหรือของมีค่ามีราคามาให้ แต่น้องต้องรู้จักการพูดเพราะๆกับเขาด้วย อย่าเผลอตัวไปพูดอะไรที่ฟังแล้วมันจะดูไม่ดี ต่อไประดับนักศึกษา น้องปีหนึ่งมีเกณฑ์จะเข้าใจอะไรผิดเกี่ยวกับแฟนของน้องหรือคนที่น้องรัก เรื่องที่เข้าใจผิดอาจเป็นเรื่องของมือที่สามที่จริงแล้วเขาอาจแค่รู้จักกันมานานแล้วมากกว่าจะเป็นอะไรกัน น้องปีสองอาจต้องเข้าค่ายควบคุมดูแลรุ่นน้อง ออกค่ายพัฒนาต่างๆ แต่จะมีรุ่นน้องบางคนไม่เชื่อฟังเรา พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องหากมีกรณีอย่างนี้แนะนำให้ส่งกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องคอยตามกันอยู่เพราะบางคนจะทำให้ส่วนรวมพังเพราะเรื่องส่วนตัว น้องปีสามมีแววความรักมาเยือน คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆขวานผ่าซาก อารมณ์รุนแรงพูดจาไม่ไว้หน้าใคร ถ้าน้องชอบแบบนี้ก็คงไปด้วยกันได้ แต่ถ้าไม่ชอบและเล็งเห็นผลถึงระยะยาว แนะนำให้รอก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนหรือใจร้อนตัดสินใจ น้องปีสี่มีเกณฑ์จะพบใครบางคน คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่แอบซ่อนอยู่ในส่วนลึกของความรู้สึกที่ถูกเก็บเอาไว้ ใครคนนั้นที่น้องปรารถนาจะได้เจอเดือนนี้มีเกณฑ์จะได้เจอกันแล้ว ดวงความรัก ความรักสำหรับคนโสด คนโสดตามดวงแล้วมีเกณฑ์จะได้พบกับใครบางคน เขาคนนั้นไม่ได้อยู่ใกล้เราห่างไกลเราออกไป บางท่านบางดวงอาจเป็นชาวต่างชาติที่อยู่กันคนละประเทศ เดือนนี้คงจะได้เจอกันแล้ว หากท่านเคยผ่านการมีครอบครัวและได้หย่าร้าง และมีลูกน้อยที่ต้องดูแลนี่คือดวงของคุณ แต่ปัญหาและอุปสรรคที่ต้องเจอคือกำแพงภาษา แต่ระดับคุณแล้วคงไม่ใช่เรื่องยากที่จะแก้ปัญหาในจุดนี้ ความรักสำหรับคนมีแฟน คนมีแฟนเดือนนี้มีอะไรต้องค่อยพูดค่อยจากัน เดือนนี้เหมือนจะมีคนอารมณ์ร้อนบ่อยอยู่พอสมควร ปัญหาของคุณสองคนเกิดจากคำพูดที่ไม่ค่อยถนอมน้ำใจกันสักเท่าไหร่ บวกกับมีคนยุยงส่งเสริมให้เลิกกันจากคนรอบข้าง ในเมื่อดวงมันขึ้นมาแบบนี้ขอแนะนำว่า ถ้าจะเลิกกันให้เลิกด้วยเหตุผลของเราแค่สองคน อย่าเลิกกันเพราะมีคนยุจากคนรอบข้าง เข้าข่ายคนรอบข้างอย่ายุ่งเรื่องของคุณสองคน อย่าให้คนรอบข้างมีอิทธิพลเหนือการตัดสินใจในเรื่องของความรักของคุณไปได้ ความรักสำหรับคนมีครอบครัว คนมีครอบครัวเดือนนี้ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจกัน คุณจะต้องหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกัน อย่าปล่อยให้ปัญหาที่คุณมีกับคนรักของคุณมันยืดเยื้อคาราคาซัง ถ้าสงสัยอะไรให้เปิดอกพูดคุยกันไปเลย แล้วปัญหาความทุกข์ทั้งหลายที่จะตามมามันจะไม่เกิด ถ้าคุณไม่คุยกันมีอะไรสงสัยเอาแต่เก็บเอาไว้คนเดียว สุดท้ายคุณอาจเป็นโรคทางใจก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นแล้วให้หันหน้ามาพูดมาคุยกันแล้วปัญหามันจะไม่เกิดนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพที่ดีหมดทุกข์หมดโศกร่ำรวย และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกท่านปรารถนากันทุกประการ